ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดลงทะเบียนแจกเงินผู้สูงอายุนะครับ สูงสุดคนละ หนึ่งพัน บาทรอบใหม่เนาะ มาดูกันว่าใครบ้างที่จะต้องลงทะเบียนใหม่เนาะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ที่จะอายุครบ หกสิบ ปีเป็นต้นไปเนี่ย ก็จะได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุใช่ไหม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็จ่ายตามขั้นบันไดเนาะ ก็คือ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี หกร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี เจ็ดร้อย แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี แปดร้อย และ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาท ก็คือสูงสุดได้คนละ หนึ่งพัน บาทแบบนี้นะครับคนที่ลงทะเบียนไปแล้วและได้ปกติอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วนคนที่จะต้องลงทะเบียนรอบใหม่นี้นะครับ จะต้องเป็นคนที่เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ย้ำอีกครั้ง ถ้าคุณเกิดก่อน สอง กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด และยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินผู้สูงอายุเลย ต้องไปลงทะเบียนนะครับ และเงินเนี่ยจะได้รับนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีหน้านั่นเองครับ เอกสารที่จะต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคือบัตรประจำตัวประชาชนที่หน่วยงานรัฐออกให้นะครับ หรือว่าบางรายเนี่ยอาจจะเป็นแบบบัตรประชาชนตลอดชีพก็มีนะครับ ก็สามารถมายื่นได้นะครับ หรือสามารถใช้บัตรราชการอื่นๆที่กรณีที่บัตรประชาชนไม่สามารถใช้ได้เนี่ยนะครับ ใช้บัตรอื่นๆ อย่างเช่นใบขับขี่ หรือว่าเอกสารที่ออกโดยหน่วยงานรัฐนะครับ มาลงทะเบียนรับเงินคนแก่ หรือว่าเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นั่นเองครับ ซึ่งไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ท่านอยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะมีแบบฟอร์มมากรอกให้ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับ จะต้องนำสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ซึ่งเป็นชื่อของคุณเองนะครับ ที่จะรับเงินผู้สูงอายุนะครับ เป็นเจ้าของบัญชีธนาคาร เพื่อใช้รับเบี้ยผู้สูงอายุนั่นเองนะครับนี่ก็คือเอกสารคร่าวๆนะครับ คุณสามารถไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนาะ สำหรับใครที่อยู่ที่ไหนก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าจะต้องเกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน ปี สองห้าศูนย์เจ็ด ครับ หากคุณผู้ชมท่านใดจะให้สตังค์ตามข่าวอะไร คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ครับ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ